บรรยากาศ สวัสดีตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆทุกคนอยู่ด้วยกันกับจิรานะคะ วันนี้นะคะ ตื่นมาแดดค่อนข้างแรงนะคะ นี่บรรยากาศดีเลยนะหญ้าก็เยอะด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะ เอาละค่ะวันนี้นะจะพาเพื่อนๆค่ะ ไปเก็บเห็ดนะคะ ซึ่งก็จะไปเก็บกันทุกปีเนาะนะคะ ปีที่แล้วก็เก็บนะคะ หลังคอกวัวนู่นนะคะนะหลังคอกวัวเราก็จะเลาะไปเรื่อยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะเก็บได้เยอะไหมนะคะ ไปเก็บเห็ดไปโน่ ไปแล้ว เดี๋ยวจะเก็บลูกอันนี้ด้วยค่ะน้ำเต้า เก็บน้ำเต้ากลับบ้านด้วยนะคะ น้ำเต้าที่เขาเกิดเองค่ะอยู่ด้านหลัง ใกล้ๆแท้งน้ำตรงนี้นะคะ จะเกิดไปเรื่อยๆ ก่อนจะเก็บเห็ดเราเก็บน้ำเต้าก่อนนะ น้ำเต้าลูกอ้วนๆ โอเค เก็บน้ำเต้าเสร็จแล้วนะคะ ไปเก็บเห็ดกันต่อจ้า นู่น นู่นก็ใช่ นี่เลยค่ะเพียบเลย นี่ อุ้ยดอกเบลอเลย เก็บไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้คือชุดที่2ของวันนี้แล้วนะคะ นี่คือมันเยอะมากค่ะ แล้วไม่ได้เอาไมค์มาด้วย <laughs> ตื่นเต้นค่ะนี่ มีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ตรงนี้ก็ใช่นะคะ เต็มไปเลยสุดนู่นนะคะ วิดีโอนี้ก็อาจจะแบบ สั่นๆงงๆหน่อยเนาะเพราะว่าตื่นเต้นค่ะเพื่อนๆนี่เก็บทุกปีตื่นเต้นทุกปีนะคะ บางอันใบไม้เขาก็จะกลบไว้แบบนี้ เห็นไหมเราต้องดูดีๆนะไม่งั้นเหยียบทิ้งนะคะที่เก็บเมื่อกี้ เพียบเลย เพียบเลย นี่นะคะเพื่อนๆชุดแรกที่เก็บตรงหลังคอกวัวเนาะนะคะก็จะเป็น ดอกไม่ค่อยใหญ่ค่ะดอกเล็กๆค่ะแล้วก็ชุดที่2นะคะที่ไปเจออีกรอบหนึ่งก็คือนี่ค่ะ เพียบเลยนะคะเดี๋ยวจะทำความสะอาดค่ะแล้วก็เอาไป แบ่งที่บ้านนะคะ เห็ดนะคะเห็ดปลวกหรือเห็ดโคนค่ะเพื่อนๆก็จะได้กินแค่ปีละครั้งใช่ไหมเบิร์ต จะได้กินแค่ปีละครั้งนะคะ ก็คือช่วงประมาณเดือนนี้ค่ะ เดือน 9 เดือน 10 นะคะ ก็จะออกทุกวันเลยค่ะนะ แล้วก็ไปเดินเดินดูนะคะ ก็จะมีนะคะ เห็ดตามธรรมชาติก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัดกับทุ่งหญ้าสีเขียวๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะทำความสะอาดนะคะ แล้วก็จะเอาไปแบ่งที่บ้านนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ประมาณเกือบเที่ยงแล้วนะคะ ออกมาดูไร่ดูนาดูน้ำค่ะนี่ ระหว่างทางไปดูไร่ดูนานะคะ พอดีมาจอดรถตรงนี้ก็เจอเห็ดเพิ่มค่ะเพื่อนๆ นี่ เห็ดอย่างที่เก็บเมื่อเช้านะคะ นี่เต็มเลย วันนี้โชคดีมากๆเลยนะคะ เจอเห็ดตั้งสามรอบด้วยกัน หันไปทางไหนก็เจอแต่เห็ดนะคะ วันนี้ นี่เพียบเลยค่ะ ไม่มีช้อนนะคะเพื่อนๆ เราก็ใช้อุปกรณ์ที่หาได้ ไม่ได้ตั้งใจมาเก็บเห็ด จะมาดูไร่ดูนา เจอเห็ดเฉยเลย การดูไร่ดูนาก็เอาไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เก็บเห็ดก่อน <laughs> ไม่ไหวแล้ว เพียบเลยค่ะนู่น ว้าว มาดู นี่ เอามา เดี๋ยวเก็บต่อ ฮะ เอาเขาเก็บคนเดียวเหรอ นี่นะคะเพื่อนๆ เก็บเองไม่ไหวค่ะ เหนื่อยค่ะ เหนื่อยด้วยตื่นเต้นด้วยเนี่ยค่ะ จะเต็มตะกร้าแล้วค่ะ ก็เลยโทรให้พี่เขามาช่วย แบ่งไป <laughs> เยอะเลยค่ะข้างใน โอ้ย สู้ๆ ตอนนี้เก็บเสร็จแล้วนะ อันนี้ของจิรา แล้วก็อันนี้ของพี่นะคะ เจอคนเดียวนะคะ แต่ว่าโทรให้ทีมงานมาช่วยกันเก็บ เพราะว่ากินคนเดียวไม่ไหวนะคะ อันนี้ชุดที่ 3 ของวันนี้แล้วค่ะนะ ด้วยความบังเอิญเนาะ มาจอดรถแล้วก็เจอตรงนี้ค่ะ นี่ใต้โคนต้นไม้นะคะ จะเกิดแบบนี้ โดยธรรมชาติของเขา เขาก็จะเกิด จะออกทุกวันทุกวันนะคะ จนหมดช่วงฤดูของเขานะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ วันนี้นะพาเพื่อนๆมา เดี๋ยวลำดับต่อไปเราก็จะไปดูไร่ดูนาค่ะนี่ นาที่ทำนะคะ ก็คืออยู่ตรงนู้นค่ะ นี่อยู่ข้างแหล่งน้ำแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะ ทุ่งนาช่วงนี้ อันนี้เป็นเรื่องบังเอิญนะคะ ความจริงก็คือเมื่อเช้าคือเก็บไปเสร็จหมดแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ แต่ทีเนี้ยเรามาดูไร่ดูนาเนาะ พอมาจอดรถปุ๊บก็เห็นเพิ่มนะคะ ก็เลยอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะ ตื่นเต้นดีใจนี่ค่ะ ทุ่งนานะคะ ตอนนี้ ข้าวก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะ ถือว่าใช้ได้นะคะ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆนะคะ มา ถือว่าได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ เป็นอะไรที่ก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเนาะ ความจริงคือถ้าอยากได้เยอะกว่านี้ค่ะ เราก็แค่เดินเลาะๆไปเรื่อยๆนะคะ ตามพื้นที่นะที่เป็นเงี้ยค่ะ ขอบๆริมน้ำนะคะ เขาก็จะมีเห็ดนะ ตามทุกที่ที่มันชื้นเนาะ เพราะช่วงนี้ฝนตกค่ะ เห็ดเขาก็จะขึ้นนะคะ ขึ้นทุกวันเลยตามธรรมชาตินะคะ เมื่อกี้เก็บตรงนี้นะคะ เยอะมากนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาเห็ดไปทำความสะอาดที่บ้านก่อนนะคะ เห็ดปลวกสวยๆแบบนี้เลยจ้านะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ